ครับสวัสดีพี่น้องปีใหม่ หาหกป่ะ ปีใหม่แล้วแก้วลังลงมาเด้อ พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมองสุบอน ทางไปบึงเงินทอดไปเสียนส่งไปแล้วเด้อพี่น้องไม่เงี้ยเล่ ทั่วราชอาณาจักรทั่วประเทศทั่วโลก ปีใหม่แล้วขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงวันนี้ไม่กินข้าวครับเนี่ยก็ว่าละคนสั่งหมอเบอร์หลังขายดีๆขอบคุณพี่น้องหลายๆ สมองสุบอนที่มาอุดหนุนจุนเจีย บ้านเซียวกับมาแขกทั้งพ่อใช่ครับ
วันนี้มีเมนูหยังแหน่พ่อ แนะนำ
ก็ยำเนาะ
เมนูพี่น้อง
ข้างในครับ ไม่ได้กินสุก กินสุกตั้งเดียว อันนี้ยังนอน
ขาหมูกรอบ
ฮะ
หมูกรอบ
หมูกรอบมันไปน้องเอ้ย
ขาหมูขาหมู
โอ้
ทอดกรอบ
มึงเนี่ย ขาหมูทอดกรอบ บอกว่าน้ำมีไม่ให้กันนะ
นี่ครับตรงนี้เสียบ
ไม่ เลย
น้อง
ก็มีเขาเขียนมานะปาด
เอามีดมีดไม่พอนะมีด มีดมีดน้อง
มาปาดอย่างนี้นะอืมครับกรอบมันสุกกับขาหมู
ทอดกรอบแล้ว
ก็บอกจะว่าง นี่เขาเขาว่าเท่าเออมันเออคันจ้าหน้าหรอ โอ้ มัน เปล่าโอ้ใหญ่ครับ อืม เราเขาใส่บนน้องมัน ปาดใส่กับเหนียวครับมันยังสีเสียบ อืมอย่างมัน โอ้เสียบเลย กับเข่าเสียบครับ ย่างหมูกรอบ นี่มัน ข้างในครับ อืม อืม แต่มันเจียว วันนี้เขาเสือครับเขาใบ <laughs> วันนี้มีเลยครับ ลองลองบะหมี่แน่ครับบะหมี่ตรงใหญ่ครับ เงิน ก็หนานะไม่ครับก็หนาไปซะนี่ไปแล้ว เพื่อตะวัด ก็ได้ไปของมันแข็ง ต้นตอน อืม อืมอย่างมันกรอบกรอบเลย โอ้ นั่นนะ โอ้ ครับย่างสู้กันเรื่องกรอบด้วยนะ เหมือนกัน อืม ไอ้ยี่หนังครับ มันแห่นกินแสดงหนังเนาะ กินแบบดำบางทีก็ก็ มา เอิ้นหมูไม่กินน้ำเป็นหมูครับงานเขาอยากครับกินดูจ้ะ เลย ไป ไปมามาพี่จะมากันนะ ไปกินอันนี้ ไปสอนมากันนะ โอ้ มันคักหลาย อะไรพี่น้องเอิ้นหมูมากินน้ำกันครับหมูทีมงานเพิ่นมากินข้าวอยู่นี่น้ำลูก โอ้ อาหารได้ดีก็ใหญ่มันกินน้ำหลายมันแซ่บ อืม เริ่มมาเด้อ มามา อืม ครับ
มาเด้อจ้ากินข้าวนำกันเด้อ
ปีใหม่มาบ้านพี่น้องนะ
ปีใหม่ ปีห้าเออหกห้าบ่หกห้า
อืม
ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเด้อจ้าลำลำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกคนเด้อจ้าลำลำรวยๆเด้อจ้า
แล้วตัวดีก็บอกบ้าง เห็นบอก
นะ
แล้วตัวดีก็บอกมา
<laughs> เออจะดีก็บอกมาแม่ลำไพ่ซื้ออีหยังกะ หกห้าวะนั่นมื้อน่ะ หกห้า
อืม ครับผู้สอน
หกห้าเลขปีใหม่แซ่บอยู่จ้า
<coughs> อิ่มแล้ว
แซ่บ
นี่หมูกรอบนะ ย่างกรอบๆ
แซ่บคัก
เปิดอ่ะ
ต้มก็อร่อยอร่อย
ต้มใจแช่ในนะครับหมดนี้ อืม มันเราของอะไรมันยัง อืม อืม เพื่อปลูกไม่น่านะครับ ปลูกเราคุยสามสามสี่แปลงก็ได้กิน
ไกลปานใดก็นำมากิน ของ หมอนำ
อืมเจ้าเนี่ยมัน กรอบ มีมามครับ ไม่มีสามที่สี่ มีแต่แซ่บ น้ำดำมันต้องขูดครับธรรมศาสตร์เลย
หรือไม่กินข้าวเที่ยง
เอาไป
ข้าวบ่าย
อืม
ไม่กินข้าวบ่ายเคียงเนื้อ
เออ มันเราเขาใจเลยมันกันนะมันกันมันกัน มันมามนะครับ บ้าน บ้านเขาเอิ้นกับมามแปรพุ่งล่ะ อืม ไม่ยากของนั่นอืมถ้าบ่ถึงมันจะได้
ที่ว่าหิวข้าวนี่มันจะต้อง
กินแต่กับกับน้ำหลาย
หลานครับหลาน
ไปใส่ไปน้ำ
อะไรไปน้ำ
น้ำกิน
น้ำกินอะไรขา อืมเมาเรียนน้ำกันเนี่ยลูกหลานอ่ะ
น้ำกิน
อืม อย่างนั้นมันใบยังไงเนี่ย ครับว่าไหนโมว่ายำ ทุละ แขก
ปลาแขกบ่ เอาเด้อปลาแขกเด้อปลาแขก
แขกแขกสมลาบ ร้านมันหมดละมึงบอกมายามผ้าเมียมานี่ละ เมียมันไม่สวยสวยตัวเมียสวยบ่หมอหมออยู่นี่
ปลาแขกกับแม่แขกมาเด้อ
อืม ขับขายเหนือกันอยู่พวกใช่ครับ
กินข้าว
มึงพวก มันเยี่ยมยามบ้านมันขายนี่ละ
ไม่ได้พร้อมน้ำ
อืม
สวยๆ อืม นี่พี่น้อง ต้ม ต้มเปื่อย
อืม เจ๋ง ใช่ป่ะ
ต้มแห้ง กินแบบแห้งๆมันจังบ่ได้ซดน้ำจังบ่อัง
อันนี้มามันครับต้มละพลอย ว่าน้ำใส่ได้หมดแต่เขาหมูเนี่ยยังบ่ใส่อยู่
จังหวะ
อืม เอาผักอะไรมันอังไม่ได้อังไม่ได้กินผัก
ไปเอ็ดพอกินแต่กับ
เขาเรียกกัน
ลอตเตอรี่ก็สิมาขายแล้วคุณ
หมายว่า
ว่าเห็นพ่อใหญ่รุ่งโรจน์เพิ่นเลี้ยวบับโลด มันจำได้ มาเด้อกินข้าวพี่น้อง
มาหลามาห้องไทยหนังอยู่ มาไทยเนี่ยนะ มา
เอาแล้วจ้ะ
ไทยเนี่ย เดี๋ยวมาจากสองใบแล้ว
เรียกมาจากสองใบเนี่ยพะนะ
สองใบแล้วไปเอาไปเด่นๆเด้อ ตอนนี้เดี๋ยวมาบอกจากสองใบใบละร้อยเด้อยาวใบละสองละ ใบละร้อยหายมานะห้ามมันห้ามห้ามหายห้ามหมอมัน
ลองใบครับ
เจ้าหน้าที่จะขายบัตรประชาชนเสืออยู่ ไม่ยิงของหลามา
ครับผม
โอ้
ได้ตัวใดล่ะ
โอ้ยห้าหก หกเจ็ดกับแปดสี่
ได้บ่ได้บ่
มาถ่ายแหม่มาถ่ายรูปมา
มามามาแล้วนี่ก็ได้มา
มาพี่
น้องไล่ให้
เก้าเก้าห้า
เขาก่อนลงคลิปด้วยนะทั่วประเทศได้มาแม่ ลงไล่ลงเนี่ยมัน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 
กันเตก็จะได้ดอกหกล้าน
เด้อ นั่นแหละ บ่บอกดอกยันเสียไปนะคนนึงเอา
ครับผมส่งมาไม่แห้งนะครับ
ครับครับ
ก็จ้า
อ่าดูเอา
ถูกเมื่อกี้ข่าวได้ล่ะ
น้องนงลูกหลานครับมันมาเอาส่งมาให้ มืออื่นมือร้อยล้าน อ่า
แม่ของมาก็ได้ขายเห็น
อืมนั่นแหละครับหาเงินเนาะ ต้องหากันมันต้องบ่อยอยู่ งวดนี้แหละอืม
หาทุกงวดเอาว่าท่านได้พ่อจะงวดอยู่นี่จะจกใจายเพิ่น
อืม บ่ต้องปาดมันจะไปแพงไว้กัน ไม่ปาด
นั่นก็
บ่ปาดครับแต่คนกินน้ำเลยเนาะ
มันที่เจนี่นะเนี่ย
นั่นน่ะ รอรอรอ
โอ้
นี่ล่ะ โอ้ยนั่ง มูมากินนั่งกับตัวคนดม อ่ามัน
คือห่วง มันจะตกแม่
เอา เสียบด้วย กรอบด้วยเอาไปซ้อมเนี่ยกรอบหนังมันเอาไปไปกินทั้งตดโอ้ยต้องกินทั้ง ม้วนนะครับเขาบอกเลยดูดอก อ้าว
โอ้ย
แล้วก็เจ็บจริงๆก็มาถนนมาเดียว
ไอ้นั่น
ของหวาน
อะไร
เมื่อวานว่าเอาของหวานไม่กิน
โอ้ อัดเข้าไปเลย
แซ่บแซ่บบัวลอย
บัวลอย
อืม
บัวลอยเป็นกะทิ เออมะพร้าวอ่อน
นี่นี่แนวที่ดีแทน ระยะนี้โอ้ยอาหารเกิดพี่น้องครับ อยู่ดีไม่ยากเด้อลูกกับหลานระวังเด้อเอา
ว่ากินกุ้งแห้งเนาะปองเนาะ กุ้งแห้งก็ตำบักหุ่ง กุ้งแห้งย่ายัง เมลี่เมลี่ เมื่อมายังก่อน
มายัง
กุ้งแห้งที่เรา
กูแหงไม่ใช่ติงไม่ใช่ติงไม่ได้ไม่ใช่ติง
เฮ็ดติงเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ
กุ้งเอามาตากแห้งเกี่ยวทำหงว่าเนี่ยคุณพี่น้องทางไฟเบืองน้ำ
แซ่บคัก
ทางราชสีสไลเออเออ
อือหือ
โอ้แซ่บป่ะ
อืม อืม
ตรงเนื้อแห้งไปเลยเด้อเราก็ซอยอุ่นๆอยู่เนาะ ครับนั่งกินนี่สิ ไม่ได้การกินเลย แบบนี้ ได้ไหมน้องลูกกินน้ำกันเนี่ยเนี่ยเห็นพอตายก็อย่าเอาฝากพี่น้องนะ
เอาเลย อวยพรปีใหม่
ไว้พรพี่น้องก่อนนะไว้นะไว้พี่น้อง
ไว้แม่ผู้ใดไว้เป็นอวยพรค่ะ
ครับ ปีใหม่แล้วเด้อปีพ่อสอแต่เฮือปีนี้
สองห้าหกหกห้า
สองห้าหกหกห้าว่ะ
สองห้าหกห้า
หกห้าแล้วเด้อพี่น้องอยู่ดีพี่แห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งน้องนุ่งทั้งเสียระบุบ้านแม่หมดล่ะ พี่น้องสมองสุบอลสุขภาพร่างกายแข็งแรงสันเนื้อสันตัว
โอ้วันที่หนึ่งเลย
มัน ไปเป็นวันที่หนึ่งเด้อไปรับมันพี่สุบัติเลย มันมาจ้างไปหารับพี่บาทบาทนี่หรอกกันถึงวันที่หนึ่ง
ไปเมื่อละหมูกินอยู่นี่กัน
แม่นมากับมือถือมาไปเด้
ถึงรางวัลที่หนึ่งนี่
อยู่ดีไม่แห้งเดี๋ยวไอ้เจ้านายจิ้มหน้าพอกันไหม กดไลค์กดแชร์ได้มาเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ